สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้จะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ผลฟุตบอลไทยลีกสองระยองครับเสมอกันทางด้านสุพรรณบุรี เอฟ ซี ไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ ผลฟุตบอลไทยลีกบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเอาชนะด้านราชบุรี เอฟ ซี ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์และชลบุรี เอฟ ซี ครับเอาชนะด้านการท่าเรือไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ มาดูในส่วนของผลฟุตบอลโลก รอบแบ่งกลุ่มนัดที่สองนะครับเวลครับพ่ายกับทางด้านอิหร่านไปศูนย์ประตูต่อสองกาตาร์พ่ายกับทางด้านเซเนกัลไปหนึ่งประตูต่อสาม ฮอลแลนด์นะครับเสมอกับทางด้านเอกวาดอร์ไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งและอังกฤษเสมอกับทางด้านสหรัฐอเมริกาไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ สรุปตารางคะแนนล่าสุดในส่วนของกลุ่ม A ครับอันดับหนึ่งเป็นเนเธอร์แลนด์ครับสองนัดมีสี่แต้มตามมาด้วยอันดับสองเอกวาดอร์สองนัดสี่แต้มอันดับที่สามเซเนกัลสองนัดสามแต้มและอันดับที่สี่ครับกาตาร์ครับสองนัดยังไม่มีแต้มในส่วนของกลุ่ม B ครับอันดับหนึ่งเป็นอังกฤษครับสองนัดสี่แต้มตามมาด้วยอันดับสองอิหร่านสองนัดมีสามแต้มอันดับที่สามสหรัฐอเมริกาสองนัดสองแต้มและอันดับที่สี่เวลครับสองนัดมีหนึ่งแต้ม มาดูในส่วนของผลฟุตบอลเซกุนด้าลีกาของสเปน อูเอสกาครับเสมอกับทางด้านของสปอร์ติ้งคีกอนไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ โอเคนะครับผมนี่ก็เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ